ชาไทยครีมชีสราดซอสสตรอเบอรี่ ใส่ครีมชีสเลย ร้านไหนมีครีมชีสใส่ครีมชีสได้เลย ราดสตรอเบอรี่เป็นท็อปปิ้ง ใส่หลอด เสร็จแล้ว ชาไทยราดครีมชีสราดซอสสตรอเบอรี่ค่ะ ง่ายๆ แค่นี้เลย เรามาร่วมสร้างอาชีพด้วยกันกับเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ อีกแก้วหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อีกหนึ่งแก้ว นี่ค่ะ จ้า ท่านใดที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา พิมพ์ว่าสนใจไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย